จะให้ไปเอารถใช่ไหม
ไม่รู้อยากจะเอาก็มาเอาไม่อยากเอาก็ไม่ต้องเอาเราเอาไปขายก็ได้ เจอหลังไม่ได้ป่ะเนี่ยเราต้องทำอย่างอื่น
โอ้ยทำอย่างอื่นทำอะไรวะ
งานเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ทำเอางงกันทั้งโซเชียล หรือว่าจะคืนดีกันแล้ว หลังเมื่อคืนวันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา บิ๊กทองภูมิสิริพิพัฒน์ได้ไลฟ์ร่วมกับกานต์วิภากรใน ติ๊กต็อก โดยพูดถึงเรื่องที่จะเข้าไปเอามอเตอร์ไซค์แล้วก็กีตาร์ที่ยังอยู่ในบ้านของเสกโลโซ ซึ่งงานนี้ทั้งคู่ต่างก็พูดคุยกันแบบดีๆ ไม่มีการเหวี่ยงวีนเหมือนที่เคยออกมาโพสต์ฟาดรัวๆแต่อย่างใด แถมยังหยอกล้อยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เหมือนจะเขินด้วยซ้ำ
จะให้ไปเอารถใช่ไหม
ไม่รู้อยากจะเอาก็มาเอาไม่อยากเอาก็ไม่ต้องเอาเราเอาไปขายก็ได้
อ่าแล้วทำไมแล้วทำไมจะเอาไปเก็บไว้ทำไมรถที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยเก็บ
เอาบอกให้มาเอาไม่เอาเอง
ก็เนี่ยไปทำไมไม่ให้ขนของอ่ะทำไม
ฟิวขี้เกียจขึ้นมาก็ช่วยไม่ได้ เร็วๆ เจอหลังไม่ได้ป่ะเนี่ยเราต้องทำอย่างอื่น
โอ้ยทำอย่างอื่นทำอะไรวะ
งานเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้งานอะไร มันโด
อ่ะ
ย
เราจะเอาไงก็ว่ากันนะ
เดี๋ยวไปเอารถ
จากนั้นกานต์ก็ได้ออกมาอัดคลิป บอกว่าให้บิ๊กกลับมาจะได้ไม่ต้องเสียค่าสัญญาที่โดนฟ้องเบี้ยวงาน เพราะรับงานไว้หมดแล้ว พร้อมบอกว่าให้มาเอามอเตอร์ไซค์คนเดียว ถ้ามาหลายคนพี่เสกจะโกรธ เพราะไม่มีมารยาท รู้ได้แล้วว่าใครหวังดีกันแน่
แล้วถ้าไม่รีบนะพรุ่งนี้ก็มีคอนเสิร์ตมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ดีที่เธอจะเริ่มมาเล่นคอนเสิร์ตใหม่ แล้ว มึงก็จะเธอก็จะได้ไม่ต้องมาต้องมาเสียเงินอะไรมากมายเพราะว่าเราฟ้องอยู่แล้วเบี้ยวงานอะ แต่ก็ตามที่บอกอะ ใครจะไปทำจะไอ้นี่ได้แล้วก็ไม่ต้องมาโนเลยไอ้เรื่องแบบว่าเงินใครเงินใครเธออย่าพูดถึงเงินเลยการเคยบอกจำได้ไหมว่าทำไมชอบพูดถึงแต่เรื่องเงินกับเรื่องของ ถ้าเธอทำตัวดีนะเจ็ดหลักกูก็โอนฟรีๆให้ยังได้เลย กูให้มาไม่รู้กี่คนแล้วบอกตรงเธอยังไม่รู้นิสัยเราอีกเหรอนี่เราแสบตาเราเลยต้องหลับตาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าไม่จบเร็วๆพรุ่งนี้ไม่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ต คราวนี้มันก็ สะสมสะสมที่เธอจะต้องถูกปรับแล้วเธอก็จะเข้ามา เป็นนักร้องระดับต้นของ ประเทศเนี่ย คือก็ถือว่าเพลงอ่ะโอเคอยู่แล้วไงมันก็ต้องดังอยู่แล้วเราฟังเรารู้ แถมเพลงร้องร้องเอ้ย ท้องฟ้าร้องไห้อีก แล้วก็กาละเทศะแล้วก็ควรคุยกันก่อนว่าเอออะไรอะไรเพราะว่าอยู่ดีวิ่งหนีหายไปไม่รู้จะกลัวเหี้ยอะไรนักหนากูไม่ใช่ผีนะ ก็ต้องเออคุยให้มันเก็ตก่อนว่าเออมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรอย่างนี้แล้วก็ขอโทษขอโพยกันไปแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนตัวใหม่ก็แค่นั้นเอง ก็คือ หายไปหนีวิ่งหนีหายไปหนึ่งเดือนเต็ม แล้วแม่งไม่ได้โผล่มาเหี้ยอะไรเลย แล้วจะเอารถกระบะเอาคนมาขนของตอนกลางคืน แล้วถ้าเสกกลับมาถึงมึงว่าเรื่องอะไรมันจะเกิด กูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงคิดอะไรกันได้ยังไงโดยเฉพาะ เอฟ ซี แม่งหวังดีประสงค์ร้ายทั้งนั้นเลยมึงอ่ะน่าสงสารนะมึงอ่ะน่ากลัวด้วยพวก เอฟ ซี เธออ่ะน่ากลัว ฉันถามตรงๆเหอะ ใครอ่ะเป็นห่วงแล้วก็ จริงใจแล้วก็ ของจริงแล้วก็ใครน่าเชื่อถือกว่ากันระหว่าง เอฟ ซี ไร้สาระพวกนั้น ที่ไม่เคยหาให้แดกก็ไม่พอ อยู่กับกูกูมั่นใจแล้วว่ากูจะทำได้มึงจะได้มีเงิน พวกนั้นมันเอาอะไรให้มึงได้ ประเด็นเลยหนึ่ง มึงมีเพลงปล่อยซึ่งจะต้องถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ปล่อยปลายเดือนมีนาคมตาม year plan สองมึงมีคอนเสิร์ตห้าสิบห้าคอนเสิร์ตที่มีรับไว้เป็นลายมือมึง อ่า get หมดแล้ว ห้าสิบห้าคอนเสิร์ต แล้วเพลงที่ทำหนึ่งเพลงถ้าไม่มา รับผิดชอบตามกฎกติกามารยาทของทุกบริษัทเพลงคือเพลงละหนึ่งล้านบาทถูกปรับแล้วก็ส่วนไอ้เบี้ยวงานน่ะ ต้องโดนปรับสิบเท่าของราคา จ้างแล้วก็ ค่าเสียหายของเจ้าภาพที่จะเรียกค่าเสียหายของบริษัทลัสเตอร์ที่จะเรียกนั่นนี่นู่นมันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น แล้วก็ ถ้าที่บอกให้มาคนเดียวก่อนคือจะให้เอามอเตอร์ไซค์ขับไปก่อนคนเดียวเพราะว่าอย่าเพิ่งให้ใครมาถ้าเจอพี่เสกโดยที่เธอยังไม่ได้เคยเจอเขาเนี่ย มันก็ไม่มีมารยาทอะพูดตรงถ้ามีถ้าเอาคนมาเยอะแยะ เดี๋ยวเขาโมโหแต่ถ้าเธอมาคนเดียวเธอเห็นเขาปุ๊บเธอก็ไหว้เขาขอขอโทษเขากอดเขาเขาก็ happy แล้วพี่เสกเธอก็รู้ว่าใจดีจะตาย สุดท้ายอะนะประเด็นเลยหนึ่ง มึงมีเพลงปล่อยซึ่งจะต้องถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ปล่อยปลายเดือนมีนาคมตาม year plan สองมึงมีคอนเสิร์ตห้าสิบห้าคอนเสิร์ตที่มีรับไว้เป็นลายมือมึง อ่า get หมดแล้ว ห้าสิบห้าคอนเสิร์ต แล้วเพลงที่ทำหนึ่งเพลงถ้าไม่มา รับผิดชอบตามกฎกติกามารยาทของทุกบริษัทเพลงคือเพลงละหนึ่งล้านบาทถูกปรับแล้วก็ส่วนไอ้เบี้ยวงานน่ะ ต้องโดนปรับสิบเท่าของราคาจ้างแล้วก็ ค่าเสียหายของเจ้าภาพที่จะเรียกค่าเสียหายของบริษัทลัสเตอร์ที่จะเรียกนั่นนี่นู่นมันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น แล้วก็ ถ้าที่บอกให้มาคนเดียวก่อนคือจะให้เอามอเตอร์ไซค์ขับไปก่อนคนเดียวเพราะว่าอย่าเพิ่งให้ใครมาถ้าเจอพี่เสกโดยที่เธอยังไม่ได้เคยเจอเขาเนี่ยอย่าเพิ่งให้ใครมาถ้าเจอพี่เสกโดยที่ไปก่อนคนเดียวเพราะว่าอย่าเพิ่งให้ใครมาถ้าเจอพี่เสกโดยที่เธอยังไม่ได้เคยเจอเขาเนี่ย มันก็ไม่มีมารยาทอะพูดตรงๆถ้ามีถ้าเอาคนมาเยอะแยะ เดี๋ยวเขาโมโหแต่ถ้าเธอมาคนเดียวเธอเห็นเขาปุ๊บเธอก็ไหว้เขาขอขอโทษเขากอดเขาเขาก็ happy แล้วพี่เสกเธอก็รู้ว่าใจดีจะตาย
ซึ่งก่อนหน้านี้หลังจากที่บิ๊กเดินออกมา กานต์ก็คอยโพสต์ด่าอยู่บ่อยครั้ง จากนั้นทางบิ๊กก็ได้ออกมาพูดเปิดใจปมแตกหักยุติการทำงานกับค่ายของกานต์ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าขอสละทุกอย่างทั้งหมดและออกมาตัวเปล่า พร้อมทั้งบอกว่าให้อภัยคู่กรณีแบบล้านเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะโพสต์ประกาศขายรถเพื่อเอาเงินไปกินข้าว ต้องฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ ดูเหมือนว่าเรื่องราวของคู่นี้จะยังไม่จบนะคะ ต้องคอยดูว่าบิ๊กจะเข้าไปเอามอเตอร์ไซค์หรือเปล่า